กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กันในเกม
Deep State.
อ้าวอ่านไม่ทันอีกช่างแม่งไงอ่านไม่ทันเว้ยตัว เฮีย พูดมั่วไปหมดเลยเมื่อกี้ติดขัดอะเฮ้ยให้ความรู้สึกเหมือนเกมสมัยเก่ามากอะนี่มันมันเล็งไม่ได้มันต้องอยู่นิ่งครับ อืมเข้าหัว แต่ว่ากระสุนหมด แต่กูเก็บ เอ เค มึงมาแล้วเออว้าว บูเลยแล้วกันนะไม่สน ยิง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  เออความรู้สึก เอื้อ เริ่มใหม่เลยเหรอ บุกเลย ไม่ต้องสน ตายหายกันเฮ้ย ยิงยิงยิงตัวประกันตายเลยเฮีย ตอนแรกกูจะลอบสังหารมาสักหน่อย โอ้อดช่วยตัวประกันเลยเว้ยเอ้ายังอยู่ครับมันจงเล็งยิงเลย เกิดเกิดต่อหน้ากูหนีไปคนทหารทุกคนหนีไปหนีไปเดี๋ยว เอา ของก่อน สเต็ปสเต็ปย่อยิงยิงไม่โดนยิงระยะไกลไม่โดนดิพวกโง่ มึงมีปืนแต่มึงไม่ชัดใช้เป็นประโยชน์นะจ๊ะไม่รู้เลยเหรอว่ากูบุกมาแล้วว้าว หกกินว่าหิวเลือดแล้วกูก็กินไปทั้งหมดแล้วด้วยไอ้บ้าเอ้ย โอเคตายหาหมด หมดค่ายแล้วป่ะเอ้ยยังยังยัง โอเคไปไหนต่อ โอ้ยทำไมแม่นโอ้เริ่มเกมใหม่ป้าเอ้ยช่างแม่งอะไม่ไหวแล้วเว้ยใครจะไปดูเนื้อเรื่องก็ไปดูเลยนะผมจะไปฆ่าล้างบางพวก เชียนี่แล้วกระสุนหมด ไม่สนตายหาโอเคช่างมันนะ โอ้ shit bro โช ว้าวโห